นี่ก็จะเป็นการดำนาต้นฉบับของไทบ้านห้วยโคตรเด้อพี่น้อง กาก็จะบ่ใหญ่พี่น้องกาก็จะเป็นมัดน้อยๆประมาณนี้แหละพี่น้อง แบบง่ายๆอันแบบนี้นะพี่น้องเด้ ก็จะดำนี่เบิ่งไหมพี่น้องเอ้ยดำ ดำเป็นอ่า ดำเป็นแถวคักเลยพี่น้อง อันใด กา กาบ่พอหรือเปล่า นะกาบ่พอว่าเลือจังใด
พอพอ
อันน่ะบ่ท่าใส่หลายใส่พอดีเหมาะอันน่ะประมาณห้าห้าห้าดิว ไปพี่น้อง <laughs> บ่ทำอีกค่อยว่าค่อยสิดำแต่ว่าค่อยสิถ่ายคลิปกัน เอ้ย ดำหน้านี่เพิ่นบ่ให้มันอันน่ะกาพะยะพิญิสิไล่โพดนี่น่ะหน่อยเอาออกครึ่งนึงตะแห้งหน่อยอ่ะ
มันว่ามันบ่มีหากอะ
น่ะอ้าวฉันเป็นผู้ได้ลูกกาบ่มีหากนี่น่ะอีเด
มันบ่มีหากเขาก็สไลด์ มันบ่มีหาก
น่ะ
บางครั้งเพื่อเขาแซวไล่นิดนึงมันบ่มีหาก
ว่าโอ้ย
เพราะมันอ้วนนี่ฮะโลกมันบ่ได้หาก
มันอ้วเนาะเป็นเป็นน้ำหวานฝุ่นน่ะนะ
บ่มันมีหากก็ใช่น้อย
เออเออเออเบิ่งให้ได้อันได้ที่ดีกี่ดัก
บ่มันมีหากว่าสไลด์มันบ่มีหากว่าสน้อย
แม่นติ อ้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดอย่างละเอียดได้กับร้านนี้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะเนี่ยป้าความเก่ง เอาเด้อขันกองบัวลงนี้เรามันมันลมเด้อบ่แม่นหยังดอก
ไม่เท่าลามเจียไทยหันแม่
เออไอมาเท้าเจียมาไอมา เอาตู้มาแล้วไปหั่นน็อตตู้เนี่ยมันก็สิเปลวเนาะ <laughs> โอ้ยคิวเก่าดีดักกันนะฮือไอ อาจีเจียลูกมา มาอันนั้นหวะ
ด
ป้าบ่เจียบ่พร
กาเข้า
เออบ่เอาเถอะ ไป
ำว่าเพิ่นเพิ่น สมบัติ
บางบอนกะไทยเลิกเนาะบางบอนกะบ่เลิกปานใดเนาะ
ลวด ลวดไปเสมอมัน
เนาะบอนนี้คือว่าแข้งเนาะ
คำเด้ยามเยอะ แค่นกลัวเข้าเห็ดคือปีแหละมีคนนั่นได้กันเอา
เด้
อืมเป็นวันนี้มันคำนะพี่น้อง
ดำนาด้วยกันนะคะ ไผจ๋า รู้สึกจังได้มี บ่เมื่อยตี้
บ่
จะม้อยไล่บ่
บ่
จะบ่ม้อยติ <laughs> โอ้ยแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
หน้าป่ายแม่
มาอัน เย็บจุ่มเข้าหรอกคำลานะ
ว่ายามัน
ค่อยยะไปหันมานั้นตัวซอบอีกไปฮับ
เออคอยซากะยาเปีย
กันนั่นแน่กันดำมัน
เออ ตกกะหับแม่หน่อย
มาหัดแม่เท่าไอ้แบงดำนาว่าสิ
ฝากเงินมาให้ว่าสิ
หมดตอบเอฟเขากูซ่าสู้
มียาบนให้ก่อนโอ้ยอย่าบนให้ต้องกูต้องโอ้ยนี่
บ่พ่อกูก็สู้เอาลงกดลงมัน
เอาไอ้อะ เอาพี่ก็ให้มัน เลย เบิ้ลเบิ้ล กินเบิ้ลเดี๋ยวไป